สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การทำสมาธิหมู่กับผมนะครับ Chayutt Naowarat นะครับ เดี๋ยวเรารอเพื่อนเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วหนึ่งท่านนะครับ คุณมิยุกิยะนะครับ คนแรกนะครับ ต้องให้รางวัลไหมเนี่ย เอาคำชมไปก่อนเนาะ สัญญาณผมอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าสถานที่ที่เราทำสมาธิหมู่หมายถึงว่าสถานที่ที่ผมไลฟ์สดเนี่ย มันเป็นที่ที่แบบสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีนะครับ มันก็เลยจะแบบ มีช่วงที่แบบหลุดบ้างอะไรบ้าง สะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับ มีเวลาโม้ประมาณ 20 นาที มีอะไรอัปเดตให้ฟังบ้างอะไรบ้าง แล้วแต่สภาวะแล้วแต่สถานการณ์นะครับ คุณออน ได้หินได้น้ำหินแล้วเนาะ แล้วก็ จริงๆไอ้3ขวดนั้นมันก็แปลกเหมือนกันนะ คือ ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะเก็บไว้แล้วล่ะ แต่ว่าผม ไม่อยากจะบอกอย่างนั้น เพราะว่า มันพยายามจะไปหาพี่ไอ้3ขวดนั้น ผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะ ซึ่งเป็นขวดที่พี่ไม่ได้สั่ง แล้ว พอพี่ส่งกลับมาแล้ว ลูกน้องผมหรือใครก็ไม่รู้ หรือคนส่งของก็ไม่รู้ ก็ส่งกลับไปอีก มัน 2-3 ครั้งเนี่ยมัน ไม่รู้สิ เราอยู่ในวงการนี้มานานแล้วเนาะ เราน่าจะสังเกตความเรียกว่าอะไร ความบังเอิญที่เหลือเชื่อ synchronicity หลายๆคนเขาก็จะมีความเข้าใจตรงนั้น เขาก็จะ มันมาแล้ว ก็เราก็รับไว้ เพราะว่า ใช้คำว่าอะไร ถ้าเราเชื่อว่ามันไม่มีอะไรบังเอิญจริงๆอ่ะ มันก็จะอาจจะเป็นหินที่เราต้องการจริงๆก็ได้ ในขณะที่เราใช้สมองคิดเนี่ย เราก็ได้รายชื่อหินมาอีกชุดหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ชุดที่มัน ถูกบังเอิญส่งไปให้โดยที่ไม่ได้สั่งตั้งหลายรอบนะ ก็แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันสำคัญอะไรมาก ทำไมไม่รับไว้ ทำไมไม่ทำอย่างนี้ มันจะอยากจะขายเนาะ ก็ช่างเถอะ ก็ได้บอกไปแล้วแหละ แต่ว่าพี่เขาก็ ไม่โอเคตามนั้น ก็ตามนั้นเนาะ สงกรานต์ไปไหนมาคะ สงกรานต์อยู่ที่บ้านนี่แหละครับ ไม่ได้ไปไหนเลย ทำน้ำหินตลอดนะครับ ช่วงนี้ทำน้ำหินเพิ่มอีกหลายรายการมาก ไม่ใช่ช่วงนี้หรอก คือทำตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นู่นแหละ ค่อยๆแพ็คอะไรเพิ่งเสร็จนะครับ แต่วันนี้ยังติดฉลากไม่เสร็จเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะหลายพันขวด แต่ละ แล้วก็ มันมีอยู่ 73 รายการแล้วนะตอนนี้ 73 ราย 73 ชนิดหิน มีสารพัด ผมก็กะจะว่า ก็ลองใช้กับตัวเองและคนรอบข้างนี่แหละด้วย เป็นการเรียกว่าทดลองของจริง เพราะเราเชื่อสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับ เชื่อในศาสตร์ด้านนี้ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำ มันก็เลยไม่มีอะไรน่ากลัว อย่างหนึ่งถ้าเกิดเรา เอาน้ำหินนะในขวดเล็กๆที่เราขายกันเนี่ย ไปส่งตรวจแลบ สิ่งที่เขาจะเจอก็คือน้ำกลั่น เพราะว่า เครื่องมือในประเทศไทยยังไม่มี องค์กรไหนที่สามารถวัดพลังงานหินได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ไวเบรชั่นของหินที่ลงไปในน้ำกลั่นนั้นน่ะยังไงก็วัดไม่เจอไม่มีเครื่องมือที่จะวัดเจอเพราะฉะนั้น มันก็เจอแค่น้ำกลั่น ไม่มีสารปนเปื้อนอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ตรวจหาอะไรก็ไม่เจอก็คือมาตรฐานน้ำกลั่นนั่นแหละซื้อน้ำกลั่นมายังไงก็ทำต่อไปมันก็จะเป็นแค่น้ำกลั่นออกมานะครับ ถ้าเรามองอย่างนั้นนะ นำหินหนีตามลูกเพจ อะไรนะไปเลยค่ะคือ เราส่งหินเขาสั่งอันนึงแล้วก็มันเกินมา3ขวดมันเกินมาอีก3ชนิดว่างั้นเถอะเขาไม่ได้สั่งเขาก็เลยส่งกลับมา ตอนนี้คนส่งของอีท่าไหนก็ไม่รู้ก็ไปส่งกลับให้เขาอีกผมไม่รู้เป็นการจัดการของลูกน้องผมหรือว่าเป็นของคนส่งของผิดพลาดเองก็ได้ไปอีก3ขวดเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจ อะไรประมาณเนี้ยตั้ง2รอบเหมือนกับว่าน้ำหินพยายามจะไปหาเขาตั้ง2รอบ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคนนี้อยู่กิยาเนี่ยก็โอ๊ย มันต้องมีอะไรแล้วล่ะต้องเก็บไว้แล้วล่ะหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะต้องคิดอย่างนั้นแล้วล่ะ ตัวเองก็ลองจนแบบ ตัวจะระเบิดอยู่แล้วนะครับ <laughs> คือ เล่าแล้วเล่าอีกเล่าเรื่องนี้ มันไม่สาแก่ใจเข้าใจไหม คือ เราใส่หินอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกก็แก๊กแก๊กกับพลังงานหินจับแล้วหาวจับแล้วอะไรต่ออะไรอยู่นะ แต่พอเป็นน้ำทิพย์ที่อยู่ในขวดที่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ย ที่ใส่อยู่ในน้ำกลั่นไวเบรชั่นหินอยู่ในน้ำกลั่นแล้วเราเอามาหยอดใส่น้ำขวดแบบเนี้ย ผมหยอดแค่ครึ่งหลอดหยดมันเองนะ ผมต้องการใส่กี่ชนิดก็ใส่ไปเช่นใส่ไป3ชนิด4ชนิด5ชนิด6ชนิด7ชนิดอะไรก็ว่าไปก็ใส่ไปอย่างในขวดเนี่ย วันนี้ตั้งใจ คือกินตัวแรงมาตลอดประมาณเดือนหนึ่งแล้วตัวเองก็จะตัวตาระเบิดตายอยู่แล้วเพราะว่ามันแรงมันขับมันอะไรสารพัดนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เหนื่อยโทรมสู้อะไรอย่างนั้นนะมันคันมันตุ่มแล้วก็ การนอนก็เปลี่ยนนอนหลับยาวลึกอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าห้องน้ำลุกเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนปกติจะ 2-3 ครั้งอันนี้บางครั้งก็แค่คืนครั้งบางคืนก็ครั้งเดียวบางทีก็ไม่ลุกเลย ประมาณนั้น แล้วก็อะไรนะ อาการตาบวมบ้างอะไรเหมือนกับเราดีท็อกสารพิษอย่างมากๆอย่างแรงๆถูกเร่งถูกอะไรอย่างมากอย่างนั้นแหละก็จนร่างกายมันแบบ คือมันไม่ได้ลำบากอะไรมันไม่ได้เหนื่อยไม่ได้สู้ไม่ได้ที่ผมบอกเพียงแต่ว่ามันแค่ออกอาการดีท็อกมากเกินไป ก็ตัวจะระเบิดตายอยู่แล้วก็เลยผสมวันนี้ที่ผสมมาเป็นครั้งแรกที่ผมใช้สูตรอ่อน ใช้สูตร แห่งหินในความสงบหมดเลยมี aquamarine มี Love Attract มี Elite Stone มีหยก แล้วก็ มีอะไรมีมรกต แล้วก็มีอะไรอีกนะ มี Super Protection 6 ตัว 7 กับอะไรนะ จำไม่ได้ประมาณ 7 ตัวนั่นแหละครับก็ใส่เข้าไป เพื่อที่จะให้มัน ได้พลังที่นุ่มนวล calm ระบบประสาทหรือว่าทำให้ระบบประสาทเราไม่ alert มากเกินไปไม่ทำให้ เกิดตุ่มเกิดอะไรเกิดคันมากมากเกินไปไม่ให้มันดีท็อกมากเกินไปอะไรประมาณนี้ก็เพิ่งเริ่มกินเข้าไปแล้ว นั่งรอที่จะไลฟ์สด ก็ประมาณ10 กว่านาทีก็นั่งหาวอดๆอยู่นะครับประมาณนี้ แต่น่าจะมีอะไรที่แบบแตกต่างจากการกินหิน ชุดก่อนนี่ ใส่เพชรใส่ starseed ไอ้2ตัวนี้มาเจอเพชร starseed แล้ว Herkimer Diamond แค่3ตัวนี้ก็ ตัวขับตัวผลักตัวล้างพลังงาน ไม่ดีไม่งามพลังงานลบอยู่แล้วอุดตันติดขัดมันก็เลยขับมันก็เลยโห เรียกว่ากินเข้าไปทุกคนเจอ3ตัวนี้จะมีอาการคล้ายๆกันหมดโดยเฉพาะช่วงแรกๆที่ผมทำเนี่ย พวกเราส่วนใหญ่ที่ซื้อน้ำหินผมไปก็จะได้3ตัวนี้ไปด้วยก็เลยแบบออกอาการกันเยอะหน่อย แต่ว่าไอ้ พวกเรายังไม่เจอรอบล่าสุดที่ผมเพิ่งทำเสร็จนี่เนาะยังไม่ได้ไปขายยังไม่ได้ประกาศขาย ก็จะมี Love Attract มี Super Protection มีคุณไซส์มี อะไรที่มันเป็น soft ๆลงอะ Aquamarine Ilac Stone Quantum Quattro อะไรอีกนะ Cuprite บวก Chrysocolla สรุปว่า70กว่ารายการเป็นคนที่มีหินผมเป็นคนที่มี น้ำหินมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้แล้วล่ะคิดว่านะเพราะว่าน่าจะไม่มีร้านไหนหรือเจ้าไหนที่เขาทำ 70-80 รายการและยังไม่จบนะการจะให้มันมี เท่าที่จำเป็นที่สกรีนออกมาได้ที่คัดเลือกออกมาไว้ว่าคือ90ตัว ก็เลยประมาณ10กว่าตัว 17-18 ตัวที่ยังไม่ได้ทำนะครับก็คิดว่าจะทำให้มันจบอยู่ภายในปีนี้แหละอาจจะเป็นเดือน9เดือน10รอให้มันมีเหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ที่สำคัญก่อนเช่นสุริยุปราคาจันทรุปราคาเดือน9เดือน10ก็ว่าจะทำอยู่นะครับ พอมีครบทุกอย่างแล้วเราก็จะเล่นกันได้ว่า มีปัญหาตรงนี้ของร่างกายใช่ไหมมีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมก็เอาน้ำหินอันนี้ผสมกับอันนี้แล้วก็ ทำเป็นมิกไปให้เลยแล้วก็ราคาก็ราคาแค่ของขวดเดียวนั่นแหละไม่ต้องไปซื้อทั้ง 4-5 ขวดที่จะมา mix อะไรเงี้ยคือมันสามารถเล่นได้อีกเยอะแยะมากมาย แล้วไม่รู้สึกผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่แบบ มันจะเปิดศักราชใหม่ของการใช้พลังงานจากหินอย่างแท้จริงนะครับมันไม่ใช่ว่าใส่แล้วก็มานั่งคิดกันว่ามันคงได้พลังงานนั่นแหละแต่ว่าเราแค่ไม่รู้สึกไปเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นมูเตลูไปอะไรไปแบบปลอบใจตัวเองไปว่าได้นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือก็ได้นั่นแหละแต่ว่า มันไม่ได้ชัดเหมือนกับที่เราใช้เป็นน้ำทิพย์แล้วบวกกับใส่หินด้วยเนี่ยโอ้ยมัน มันชัดที่กว่ากินยาพาราเซตามอลซะอีกนะคือ มันรุนแรงมันชัดเจนมันหาวมันอะไร มันอาการออกมากๆไม่ต้องมาเรียกว่าอะไร มโนไม่ต้องมานั่งมโนเลยว่าเอ๊ะใส่หินแล้วเป็นอย่างนั้นไหม อันนั้นมันแค่กิ๊กก๊อกแล้วเขาไม่คุยกันแล้วเรื่องนั้นก็คุยกันว่าทำยังไงให้มันไม่แรงเกินไปนะครับอันนี้คือณปัจจุบันที่พวกเราใช้คำว่าพวกเราตัวผมเองแล้วก็คนที่ใช้หินชุดแรกๆที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อนฝูงผมด้วยคนรอบข้างด้วยที่เจอกันก็คือว่าทำยังไงไม่ให้แรงเกินไปมันก็คล้ายกับว่าเรามียาสมุนไพร กองอยู่ตรงหน้าเรา70ตัว จะกินยังไงตัวเนี้ย ใช่ไหมล่ะให้มัน ถูกกับโรคให้มันพอดีให้มันอะไรต่ออะไรมันก็ลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นแต่ที่ผมพูดไปแล้วหลายทีก็คือว่า ข้อดีคือหินมันไม่ได้สะสมในร่างกายเหมือนกับพวกสารเคมีเหมือนกับพวกสมุนไพรสมุนไพรที่กินเกินมากก็ไม่ได้นะกินต่อเนื่องมากก็ไม่ได้อย่างฟ้าทลายโจรกินเกิน7วันก็อาจจะมีปัญหาต่อตับต่อไตก็ต้องเบรกสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยมากินต่ออะไรประมาณนั้นอะแต่หินจริงมันก็ มันส่งไวเบรชั่นไปกระตุ้นอวัยวะต่างๆเพราะฉะนั้นถามว่าแม้ว่ามันจะไม่สะสมในตับในไตที่เราจะไปตรวจเจอสารตัวนั้นตัวนี้แต่ว่าพลังงานที่ไปกระตุ้นอวัยวะต่างๆมากเกินไปมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ข้อดีของหินอีกอย่างหนึ่งที่เหนือกว่าพวกสมุนไพรหรือพวกสารเคมีก็คือว่า มันสามารถมันมีจิตมันมี consciousness ของมันมันสามารถ cancel พลังงานตัวมันเองได้ส่วนเรากินไปเกินขนาดไปเยอะๆเลยกินทั้งขวดเลยกึกเดียวเลยเนี่ย อาการมันก็จะไม่แตกต่างจากการกินประมาณ3หยดเพราะว่ามันจะ cancel พลังงานที่ส่วนเกินของมันเองออกไปได้ แต่ว่าอวัยวะของเราเนี่ยที่มันไปทำงานด้วยใช่ว่า หินตัวนี้มันทำงานกับหัวใจไม่ว่ามันจะกินแค่3หยดก็ตามแต่ถ้าหัวใจเรา ทำใช้คำว่าอะไร โดนหินตัวนี้บ่อยๆบ่อยๆสมมติว่าเราหัวใจเราไม่พร้อมที่จะรับหินตัวนี้เนาะ ถูกกระตุ้นมากเกินไปอะไรเงี้ยเราก็กินทุกวันทุกวันมันก็เป็นผลร้ายได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าหินจะไม่มีผลร้ายเลยนอกจาก แม้ว่ามันจะ cancel ตัวมันเองได้แม้ว่ามันจะไม่มีสะสมสารต่างๆในตับในไตในอะไรตามแต่ว่าไวเบรชันที่ไปกระตุ้นอวัยวะต่างๆเราเนี่ย ก็ยังมีผลอยู่เพราะฉะนั้น ผมยังต้องมานั่ง เล่นแร่แปรธาตุอีกว่า ถ้าเกิด คนอาการนี้คนเรื้อรังแบบนี้คนอ่อนแออย่างนี้อยู่ๆจะไปให้ยาที่มัน แรงอย่างสตาร์สี่ที่ผมกลัวเลยนะดูทุกวันนี้ผมกลัวสตาร์สี่ตัวเองเลยนะที่ใส่วันนี้ก็ไม่ได้ใส่เพราะว่าต้องถอดออกเลยนะคือแบบเวลาใช้น้ำทิพย์แบบ อะไรต่างๆนานาเนี่ย มันเห็นชัดมากจนแบบเฮ้ยสตาร์สี่นี่ตัวแรงนะไปให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยมัน มันแรงแล้วมันก็ขับมันก็อะไรต่ออะไรเนี่ยเกาๆนี่คือคันๆอยู่นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ตัวนุ่มๆให้ clear quartz เฉยๆไปก่อนอะไรประมาณนี้ให้ clear quartz กับอะไรกับ aquamarine aquamarine ก็จริงๆก็ไม่เบานะ aquamarine ก็แรงแต่แรงในแง่ของความนุ่มนวล Elat Stone นี่น่าจะเป็นเหมาะกับทุกคนได้ มรกตก็น่าจะเหมาะกับทุกคนได้อะไรเงี้ยเราต้องมานั่งดูว่าหินอะไรที่มันพลังงานเริ่มต้นที่มันไม่แรงเกินไปก็ค่อยไต่ระดับไปสู่ตัว เริ่มจาก หินพลังงานที่ปูพื้นให้กับร่างกายเขาก่อนเตรียมความพร้อมให้กับจักระต่างๆเขาก่อนเพื่อที่จะรับตัวยาจริงๆสมมติเขาป่วยเป็นโรคไตสมมตินะ สมมติว่าหินเกี่ยวกับไตมันก็จะเป็น sodalite เป็น carnelian สมมติว่า2ตัวนี้เป็นตัวหลักนะ อาจจะเป็น cinnabar ตัวหนึ่งเป็นตัวหลัก3ตัวที่จะใช้รักษาเขาสมมตินะ อยู่ๆจะไปให้3ตัวนี้โครมเดียวนี่ร่างกายเขาไม่ได้พร้อมเลยนะ จักระต่างๆอุดตันติดขัดเดี๋ยวมันก็ต้องไปหาตัวเคลียร์ให้เขาก่อนหาตัว ground พลังงานให้เขาก่อนทำความสงบนู่นนี่นั่นให้เขาก่อนดีท็อกอะไรบางอย่างให้เขาก่อนอะไรเงี้ยให้3ตัวนี้ไปปุ๊บ มันก็เป็นดันอวัยวะต่างๆที่กำลังป่วยอยู่ ไปดันไปขับไปบีบ แต่ว่า มันพลังงานไม่มีทางไปอวัยวะนั้นยังไม่พร้อมที่จะรับไม่ได้เตรียมพร้อมไว้ก่อนเขาอาจจะมีปัญหาสุขภาพหนักขึ้นไปอีกเรียกว่า healing crisis ที่เคยพูดไปนั่นแหละว่า ทำให้โรคเก่าที่เขาควรจะหายกลายเป็นกำเริบขึ้นมาหนักขึ้นไปอีก แต่ว่าถ้าเราทนผ่านช่วง crisis ไปได้มันก็จะจบลงอย่างสวยงามเพียงแต่ว่าในช่วง crisis เนี่ยใช้เวลาเป็นเดือน ซึ่ง เวลาเขามีปัญหาอย่างนั้นเขาก็ต้องตกใจกลัวเพราะว่าเอ้ย เอาอะไรให้ฉันกินเนี่ยนู่นนี่นั่นอาการฉันแทนที่จะดีขึ้นแย่ลงก็วิ่งไปหาหมอ แล้วหมอก็จะมาด่าเราว่า คุณไปกินอะไรมานู่นนี่นั่น คุณไปเชื่อเขาได้ยังไงนู่นนี่นั่นกลายเป็นว่าเป็นข่าวดังขึ้นมาอีก เป็นเรื่องเป็นราว <laughs> นี่แหละ คือสิ่งที่ต้องระวังพอสมควรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครจะมาซื้อน้ำทิพย์จากผมเนี่ยจะต้องอธิบายกันยาวอยู่นะว่าเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเตรียมรับมือด้วยอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่แบบเหมือนใส่หินใส่แล้วกินแล้วมันจะเหมือนไม่เหมือนกันใส่หินนะที่แบบ ใส่แล้ว ชิวๆขำๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราก็ convince คุณว่าเอ้ยมันได้ผลอยู่หรอกนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่ง ถามว่าได้ผลไหมหินทำงานกับเราตลอดเวลาไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่ว่าทำแล้ว ประสบผลสำเร็จหรือไม่อย่างไรนั่นเอง มันจะมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องตรงนี้แล้วเราก็เคยพูดกันหลายครั้งแล้วเช่น หินมันทำอยู่แล้วนะอันนี้มันทำอยู่แล้วมันผลักสารพิษผลักพลังงานลบพลังงานที่อุดตันติดขัดในส่วนที่มันเกี่ยวข้อง ออกไปสู่ ออกไปนอกขอบสนามออร่าเราอันที่หนึ่งนะ โหมดที่หนึ่งคือโหมดทำงานกับกายทิพย์เรามันก็จะผลักออกไปนอกสนามออร่าโหมดที่สองมันผลักออกไปที่ผิวหนังเราตอนนี้พอมันผลักไปแล้วเราทำยังไงต่อเรามีการกำจัดพิษที่ผิวหนังไหมเรามีการกำจัดพิษรอบๆสนามออร่าเราไหม ซึ่งพลังงานที่ไม่ดี หลายหลายคนนอกจากจะไม่ได้ทำเรื่องการกำจัดพิษตรงที่ว่านั้นแล้วยังจะไปดึงมันกลับมาด้วยจิตด้วยความเชื่อด้วยพฤติกรรมเดิมๆของตัวเอง เช่น อะไรนะ เราสูบบุหรี่ยังไงก็สูบอยู่อย่างนั้น ทันทีสิ่งที่มันควรจะถูกผลักออกไปแล้วมันออกไปเลยมันก็ถูกดึงกลับมาใหม่อ้าว แล้วถูกดึงด้วยความเชื่อได้ mindset แบบเดิมๆด้วยอะไรเดิมๆอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เฉพาะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะเรื่องต่างๆนานาที่เราต้องการใช้ให้หินช่วยด้วยเช่นเรื่องโชคลาภเงินทองเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ใช่สุขภาพ มันก็จะถูกดึงกลับมาเพราะ mindset เดิมเราอาจจะแบบ โหเหงื่อไม่ออกกูไม่ได้ตังค์แน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบอกเรื่องหวยเรื่องอะไรเลยนะเป็นไปไม่ได้ที่จะถูก ไม่เคยถูกหวย อะไรเงี้ย ก็จงไม่ถูกต่อไปเพราะว่าเรายังเป็นอย่างนั้นอยู่เพราะฉะนั้นใครก็ช่วยเราไม่ได้นะครับมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง การใช้หินรักษามันก็คล้ายๆกับการ ใช้ homeopathy ที่การรักษาไม่ใช่รักษาที่โรคที่เราเป็นนะ รักษาที่ตัวเรานี่แหละ รักษาที่ตัวเราที่กำลังป่วยที่กำลังมีปัญหาที่บอกว่าตัวเองมีปัญหาสุขภาพนี่แหละรักษาตัวเรารักษาทุกระดับเลย นะครับ หินมันก็จะจัดการเราไม่ต้องการรักษาทุกระดับเราต้องการรักษาแค่กายมึงไม่ต้องยุ่งไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตจิตใจอะไรของกูเลยแต่ไม่ถ้าเกิดเข้าสู่วงการหินแล้ว ยังไงมันก็ทำงานควบสามมิติเลยกายจิตใจจิตวิญญาณมันไปสามเรื่องพร้อมกัน ระดับลึกมากๆอยู่แล้วนะครับอันนี้คือการทำงานของหินเป็นอย่างนั้นมันจะแตกต่างจากสมุนไพรแล้วก็สารเคมี ที่เราสกัดขึ้นมานะ อ่ะได้เวลาทำสมาธิ โม้ไปจนไม่ได้ฟังใครเขา <laughs> คอมเมนต์เลยนะเนี่ย โอเคสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราทำสมาธิกันเนาะหาที่นั่งที่สบายๆที่ไม่มีใครรบกวนเรานะครับ นั่งให้หลังตรง นั่งในท่าที่จะนั่งได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เสร็จแล้วค่อยๆหลับตาลงเบาๆ